นึกย้อนถึงท่านศาสตราจารย์อุทิศ ศิริวรรณ ท่านได้กล่าวถึงบุรพาจารย์มจร นะฮะมหาวิทยาลัยสงฆ์ไทยที่เคารพและนับถือเลื่อมใส นอกจากศาสตราจารย์พิเศษเสถียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิตศาสตราจารย์พิเศษเสถียรพันธรังสีราชบัณฑิตศาสตราจารย์พิเศษประกิต จิตบัวบุกราชบัณฑิต ท่านศาสตราจารย์จำนงศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐราชบัณฑิตก็เป็นปูชนียาจารย์ที่ ผมได้นับถือเลื่อมใสและท่านเมตตาผมด้วยดีเสมอมาจนถึงปัจจุบันนั่นหมายถึงว่าเมตตาท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ ศิริวรรณนะ ท่านเมตตาถามผม รวมถึงศาสตราจารย์และ ราชบัณฑิตท่านอื่นๆว่า ผมรู้เกณฑ์เป็นภาคีสมาชิกราชบัณฑิต ผมเองคุ้นเคยมีราชบัณฑิตสามารถลง นามรับรองผลงานได้หลายท่าน ทำไมผม ไม่รวบรวมผลงาน ขอเป็นราชบัณฑิตในไทย และขอกำหนดตำแหน่งวิชาการในไทยเป็นศาสตราจารย์โปรดเกล้าเป็นเรื่องเป็นราว ผมตอบสั้นๆว่าถ้าวันหนึ่งฟ้าจะพระราชทาน จากผลงานเชิงประจักษ์ ท่านก็คงมีพระบรมราชโองการทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเมตตาลงมาเอง เหมือนในปี 2533 ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดพระราชทานรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้สร้างตำนานชีวิตกลายเป็นสามเณรนาคหลวงสายปริยัติธรรม9ประโยคลำดับที่36แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จากผลงานเชิงประจักษ์ทุ่มเท น้ำพักน้ำแรง เอาจริงเอาจังสอบไล่จนจบการศึกษาสูงสุดพระปริยัติธรรม ส่วนตัวผมไม่ได้ทำงานเพื่อดีเด่นดังอะไรใดๆ เน้นสร้างผลงานเพื่อพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ เมื่อต้นปีท่านอาจารย์จำนง เมตตาฝากไดอารี่ปี 2565 มอบผ่านพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรวัดโมลี นะด้วยความเมตตาซาบซึ้งใจยิ่งนักลงเรื่องราวกว่าจะจบ ปริญญา 9 กว่าจะจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเยลสหรัฐอเมริกากว่าจะเป็นพระราชาคณะ กว่าจะเป็นราชบัณฑิตกว่าจะมีตำแหน่งสูงสุดในราชบัณฑิตยสถานกว่าจะเป็นสวกว่าจะได้สายสะพายครบ4เส้น ท่านแรกของมจรหรือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กว่าจะได้สอบ กว่าจะได้สอนหนังสือสมเด็จพระสังฆราชอัมพร สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์โต วัดญาณเวศกวันนะ พวกเราชาววัดวาอาราม จะได้เห็นเป็นอุทาหรณ์คติสร้างผลงานเชิงประจักษ์ต่อไป นี่คือบทความถ้อยความที่ท่านศาสตราจารย์อุทิศ ศิริวรรณ ท่านได้โพสต์เพื่อที่จะเป็น แง่คิดมุมมองให้กับ ชาวดงขมิ้นทั้งหลายนะผมก็เลยเอาลงมา วันที่ 10 มีนาคม 2565 นะ